ช่วงแอบแทงข้างหลัง สนับสนุนโดย น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก เครื่องรีดถนอมผ้าไอน้ำ at home
โอเคนะฮะ กลับเข้ามาสู่ตีท้ายครัวนะครับเมื่อสักครู่นี้ยังคุยค้างกันอยู่นะฮะถามจริงๆว่าทำไมถึงเลือกที่จะอยู่บ้านริมน้ำแบบนี้จริงๆแล้วเป็นนางเอกแล้วแล้วคุณจะต้องแบบไปซื้อบ้านเอาเงินไปซื้อบ้านนะ
อะไรอย่างเงี้ย
ใจกลางเมืองทำไมฮะ
คือที่นี่มันอย่างที่บอกไปว่ามันสงบ
สงบ
ใช่แล้วมันก็อากาศดีด้วย
ถามจริงๆอย่างให้รายการเรามาถ่ายเนี่ยบางคนเนี่ยเขาจะไม่ให้ไปหรอกเขาจะรู้สึกว่าเขาอายเขาเขินเขาอะไรอย่างเงี้ยที่อยู่บ้านแบบว่าเหมือนแบบไม่ได้เป็นบ้านตึกบ้านอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยู่บ้านไม้เขาไม่ค่อยให้ไปถ่ายทำไมน้องมิวถึงยอมให้มาถ่าย
ก็ถึงจะเปลี่ยนรูปแบบบ้านยังไงแต่คือมันก็เป็นบ้านเราอะ
คือมันหนีความจริงไม่ได้ยังไงเราก็อยู่มีบ้านคือที่นี่อยู่แล้ว
ใช่ก็คือก็ให้มาถ่ายจริงๆไปเลยดีกว่าอะไรเงี้ยจะได้รู้ว่าเป็นยังไง
คือเราไม่ได้ปิดบังไม่ได้
ไม่ได้ปิดไม่ได้ปิด
อันนี้คือดีมากนะคือพี่เห็นเนี่ยมีน้องพันธุ์คนหนึ่ง
ใช่
แล้วก็น้อง
มิว
น้องจ้าแล้วเมื่อไหร่ให้ไปบ้าน
ไม่คือเคยขอมาแล้วแต่ว่าบ้านจ้าเนี่ยคือเราอยู่กันเป็น
อายเหรอ อายใช่ไหม
ไม่อาย ไม่มีอะไรให้อายแต่หมายถึงว่าเราอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่อะค่ะ
ไม่เป็นไรแต่ว่าถ้ามีโอกาส
แต่พวกเรามารยาทดีนะ ไปกวนเลย เรามารยาทดีนะ
เราสองคนหรือเปล่า
เมื่อกี้ตอนต้นรายการคุณโอถามไปแล้วทีหนึ่งต้องถามใหม่อีกทีหนึ่งด้วยว่า กลัวโดนเปรียบเทียบไหมฮะมาเล่นละครเรื่องนี้แล้วคุณหมิวเขาเล่นไม่ดีมาก
ก็ ไม่กลัวค่ะ
ไม่กลัว
เพราะว่าพี่หมิวเขาก็เล่นในแบบของพี่หมิวมันก็
เคยดูไหมเคยดูตอนคุณหมิวเล่นเคยเอาเทปมาศึกษา
เคยค่ะเคยอยู่ประมาณ 2-3 ตอน
อะไรนะ 2-3 ตอนคือเคยดูตอนเด็กๆหรือว่าเอาเทปมาดู
คือดูใน YouTube เอาค่ะ
อ๋อดูใน YouTube
ก่อนที่เราจะเล่นเนี่ยเหรอก่อนที่
เคยเจอพี่หมิวไหมฮะ
คือก็ ไม่เคยเจอไม่มี
ถ้าเกิดเจอแล้วจะบอกเขาว่าไง
ก็
สวัสดีครับ
เร็ว
นี่ไงเชิญครับเชิญครับเชิญครับ ประกบกันเลย
พอดีผ่านมาแถวนี้เลยจะมาขอทานน้ำแก้ว
นี่
ข้าวเลยก็ได้
เป็นรุ่น20 ปี
<laughs>
รุ่นอะไรอยากจะพูดว่าอะไรดีอะ
ว่านารีเขาทำมาหลายรอบเขาทำมาหลายรอบแล้ว
วนารีภาคพี่หมิวโอเค
คุณหมิวก่อนน้องมิวกี่ปีฮะ <laughs>
20 นี่ไง ผู้สาวมันก็ไม่พูดแล้วนะ
ไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนาะ
คุณหมิวได้ดูน้องเล่นไหมฮะเรื่องนี้
ได้ดูค่ะ
เป็นไงบ้างฮะถ้าเผื่อดูตัวเอง
น่ารักมากน่ารักมากไม่คิดว่าจะเด็กขนาดเนี้ย
เด็กมาก15
ตอนนั้นพี่หมิวเท่าไหร่อะคะที่เล่น
ก็ประมาณ17 18นะ
อ๋อ
17 18
ใช่
ไม่หนีกันมาก
ใช่แต่นี่ก็เพิ่ง20
20
ต้น
แล้วได้ดูของพี่ไหม
ก็ได้ดูบ้านใน YouTube ค่ะ
เขาไปเอาใน YouTube มาดู
แต่ของพี่ดูมอมแมมอ่ะดูเป็นแบบเข้าป่าจริงจังนะแต่ของน้องสวยงามแต่งแบบเป็นพีเรียดสวยงาม
ของพี่หมิวก็สวยนะแล้วมีความรู้สึกว่าอิจฉามากที่พี่ตัวเล่นแบบเป็นแบบรักกันเร็วมากแล้วดูใจดีมากของพี่ป๋อนี่ไออะไรแบบโหดตลอดเวลาเลย
คุณหมิวคิดว่าวิชุดาในเรื่องเนี่ยต่างกันยังไงบ้างณตอนสมัยที่เป็นคุณหมิวกับทางน้องมิว
แต่ละยุคแต่ละสมัยอยู่ที่ผู้กำกับอยู่ที่ทุกอย่างด้วยนะคะค่ะตอนนั้นอาชูค่ะแต่ตอนนั้นมิวก็เด็กนานมากเลยนะตอนนั้นเนี่ยก็ยังเด็กๆอยู่ก็จริงๆมันก็สนุกนะเรื่องนี้มันน่ารักดี
ลุย
ใช่แต่เรื่องนี้พี่เห็นเขา จับกันแบบรุนแรงมันจะได้อาจจะดูแบบว่าคนดูจะได้แบบว่า สะใจนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
นะคุณโอ๋ตื่นเต้นดูคุณหมิวว่าคุณตื่นเต้นกันหมดเลย
เขาสวยเราเป็นไอดอลเรานะใครๆก็ชอบพี่หมิวอ่ะ
เคยดูละครพี่หมิวเล่นไหม
ดูค่ะ
ดูนะฮะ
ทุกวันนี้ก็ยังเปิด YouTube อยู่
ดูเรื่องอะไรดูเรื่องอะไร
ตามหัวใจอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ออยากเป็นอย่างพี่หมิวใช่ไหม
เป็นไอดอลเลยค่ะ
จริงป่ะเป็นไอดอลเลยหลายคนนั้นเอกสมัยหลายคนคุณหมิวเป็นไอดอล
ก็พี่หมิวน่ารักผมตา
แต่ของเขาอะได้ไงของคุณไม่ได้ ของคุณต้องกิ๊กสุวัฒนี
ไอดอลเหมือนกันนะ
นี่จริงๆลูกชายนี่เป็นแฟนคลับเลยนะ
อ๋อจริงเหรอ
ใช่เขาดู แล้วก็เนี่ยทราบว่าอายุ15ใช่ไหมจ๊ะลูกชายพี่10 ขวบก็เร็วๆนี้อาจจะทันกัน
ใช่ อาจจะทันกัน
โอ้โห
ถ้าให้เปรียบเทียบระหว่างคุณป๋อกับพี่ตัว คิดว่าใครเหมาะที่จะเป็นเสือมากกว่า
มันแล้วแต่ว่าผู้กำกับจะต้องการให้เป็นยังไงมั้งมันคนละ คือมันคนละยุคกันคือหมายว่า
ดูคุณหมิวก็พูดอยากพูดคำว่าคนละยุคเลยนะ
พยายามเลี่ยงไง
ไม่พยายามกำลังจะคิดว่าเทียบกันดูสลับไปสมมติดูยุคเก่าเนี่ย ก็ต้องสนุกกับแบบนั้นใช่ไหมคะ
คือคุณหมิวกำลังจะบอกว่าเนื้อเพลงหนึ่งเพลงสามารถร้องได้หลายทำนอง
ใช่
แต่เนื้อเดียวกัน
อย่างสมมุติว่าเพลงใหม่เนี่ยที่นำมาร้องใหม่เนี่ยก็เพราะไปอีกแบบนึงคือมันก็มีอรรถรสของ
คนละแบบ
ใช่มันสนุกคนละแบบมันก็คือไม่เปรียบเทียบกันนะมันก็อย่างของพี่ป๋อก็เหมาะกับน้องเงี้ยถ้าเกิดอยู่ดีพี่ป๋อมาฉุดกระชากลากแบบพี่อาจจะไม่
หมิวคงจะตกแล้วฮะดูลักษณะท่าทางให้เป็นพี่ป๋อมาฉุดกระชาก
ไม่แต่เขาบอกว่ายุคนี้นี่นะทั้งชุดทั้งฉากทั้งอะไรคนดูก็คุ้มแล้วใช่ไหม
<laughs>
มีเจอผีในกองถ่ายด้วย
ใช่
จริงเหรอ
ก็ที่ไปสร้างกระท่อมอะค่ะมันเป็นป่าช้าเก่า
อ้าว
แล้วเรามีอยู่วันหนึ่งคือก็เลิกกองดึกกันประมาณเที่ยงคืนกว่าแล้วคือทางเข้าหน้ากระท่อมมันจะมีต้นตะเคียนคู่อยู่สองอัน แล้วพอเสร็จก็คือแบบช่างไฟเขาก็เก็บไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเหมือนแบบคือเขาก้มไปแล้วมันแบบเหมือนมองลอดใต้หว่างขาพอดีก็เห็นพระธุดงค์เดินผ่านไป
เฮ้ย บ้าน่ะ
ใช่แล้ว
เป็นพระจริงๆใช่ไหม
เป็น
ก็เป็นพระท่านคงจะหิวอ่ะออกที่ตอนนั้นอ่ะ
กี่โมงมันดึก
เที่ยงคืน
คือก็แบบเป็นพระธุดงค์เดินผ่านไปแล้วพอหัน
นี่เห็นกับตาเลย
คือช่างไฟ
ช่างไฟเล่า
ช่างไฟโม้หรือเปล่า
แล้วก็พอ
ต่อให้หน่อย
พอหันไปอีกทีก็ไม่มีแล้ว แล้วก็ได้มารู้อีกทีว่า พระองค์นั้นน่ะเขาเดิน
เดินจนมรณภาพตรงนั้น
คือเขาเดินไปแล้วก็ตกบ่อน้ำที่มันห่างจากกระท่อมแค่19แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งถ่ายอยู่แล้วเรามองคือถ่ายฉากมิวนั่นแหละค่ะแล้วมองหน้ามอนิเตอร์ ไม่ใช่หน้ามิว เป็นหน้าคนอื่น ใช่คือหนูเข้าฉากหนูก็เล่นหนูก็ไม่รู้อะไรเหมือนกัน
แต่เป็นหน้าพี่หมิวเปล่า
คือมีช่วงหนึ่งที่แบบมันเปลี่ยนเป็นอีกหน้าหนึ่งเลยที่มันแบบไม่ใช่หน้าหนู
จริง
อันนี้เห็นคนเดียวหรือเห็นกันหมด
คือทั้งคนที่ดูมอนิเตอร์อยู่เห็นหมดเลย
ผีคงอยากเป็นวิชุดา
เขาก็อยากเป็นนางเอกบ้างอะไรบ้าง
บางทีมิวไปกินข้าวอย่างเงี้ยทีมไปเดินกลับมา เห็นมิวยืนอยู่ในกระท่อมทั้งที่มิวไปกินข้าวอยู่
นี่ไง
คือแบบเหมือนเลยแต่งชุด
เขาคงอยากเป็นนางเอก
ใช่
คุณหมิวฮะตอนนั้นวนาลีนี่ถือว่าดังมากนะ
ดังมาก
นะ
แม่
ณวันนั้นตอน
แม่หนูยังติดพี่มิวเลยตอน
โหตอนนั้นกี่ขวบแล้วเนี่ย
ตอนนั้นเขายังไม่
เกิด ตอนนี้เรา15ครับ
ไม่เกิดอ่ะ ยังไม่เกิด
ไม่ก็เขาบอกว่าดังมากอะเราก็เอ๊ะแล้วตอนนั้นมันกี่ขวบ
ก็คุณแม่คุณยายติดงอมแงมเลย
คือคุณแม่เขายังไม่เจอคุณพ่อเขาเลยอะฮะ
น้ำเอามาสักแก้วหนึ่งเดี๋ยวพี่ไปแล้ว ขอกินน้ำหน่อย
พี่จริงอ่ะ15 ปีกับ20นี่มันยังไม่ปฏิสน
แต่ว่าเราพูดถึงเรื่องเวลาเนี่ยคือผ่านไปนานแค่ไหนผมว่าเขาก็ยังก็ยังดูแบบน่ารักดูสวยเหมือนเดิม
ใช่หลายคนก็ยังดูอยู่ ทุกวันนี้คนยังดูอยู่นะดู YouTube ก็ดูอยู่เยอะมากถามน้องจ๊ะ ตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างครับ
ตอนนี้มีละครเวทีค่ะ
เรื่อง
ความฝันอันสูงสุดเป็นละครเวทีที่จะเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อ๋อแล้วละครทีวีมีไหมฮะ
กำลังรอพิจารณาจากช่องอะค่ะ
เขาคงไม่พิจารณาแล้ว
สวย
ว่าพี่หนูทำไม
มีโอกาสที่ได้เล่นละครด้วยกันไหมสองคนนี้
อยากนะ
อยากเล่นไหม อยากเล่นคู่กันไหม
ก็อยากเล่นกับน้องเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเขาสไตล์เดียวกัน
เหมือนกัน
บอกพี่สมรักได้นะฮะ
พี่หมิวดีกว่าพี่หมิวอยากเล่น
เป็นพี่สาว
พี่ยังไม่ได้
พี่สาว
พี่สาว
ได้ก็ได้อยู่เหมือนกันนะหน้า
โอเคนะฮะแล้วคุณหมิวตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างฮะ
ตอนนี้มีหนังค่ะ
มีหนัง
ที่รัก
ใช่
ภาพทำให้ลูก ภาพแล้วน้องเขาไม่เข้าใจเขายังใส่คนมากเลยค่ะเมื่อกี้เล่นกับเขาเขาไม่เข้าใจ
ลูกชายพี่หมิวก็ชอบเป็นแฟนคลับ
ค่ะ
แต่จะขอมั่นไว้ก่อนได้ไหม
แต่ว่าตอนนี้ลูกพี่หมิวแค่10 ขวบ
เมื่อกี้นี้
ลูก10 ขวบอยู่
ห่างกัน5 ปี
นะเขายังน่ารักอยู่เขายังไม่เก็ตเมื่อกี้ที่บอกไปแล้ว
โอเคนะครับคุณอาร์ตครับวันนี้คือหลายคนเนี่ยเรียกร้องบอกอยากเห็นนางเอกวนาลี2รุ่นเนี่ยมาประกบกันเราก็ทำตามที่คุณผู้ชมต้องการแล้วนะฮะวันนี้ก็คือเอามาให้เห็นเลยคุณหมิวก็มาให้เกียรติมากจริงๆวันนี้ นะฮะโอ้โหผมงงว่าคุณหมิวมาได้ยังไง
นี่มอบให้น้องมิวนะครับ
แต่คุณมิวนะฮะ
ครับ
แหมอยากได้
ให้ไปบ้านอีกรอบ
โตโต้ครับเอาไว้ตรงไหนดี
ไว้ข้างล่างเลยครับ
ไว้ข้างล่างก็ได้
โอเคนะฮะ
ตอนนี้น้องมิวยังจะมีละครอะไรต่อไหม
ยังค่ะเพราะว่าช่วงนี้ขอเรียนก่อนเพราะว่าขึ้นม.4 แล้วมันต้องปรับพื้นฐาน
ดูแล้วรู้สึกยังไงบ้างกับละครของตัวเอง
ก็เวลาดูตัวเองเล่นแล้วมันก็ยังไม่ smooth เท่าไหร่มันก็ยังมีติดๆอะไรอย่างเงี้ย
เด็กมากอีกไม่กี่ปี
เรื่องต่อไปสามอนง
สามอนง
สามอนง
คุณหมิวครับมีอะไรจะอวยพรให้น้องหน่อยไหมฮะ
ค่ะแต่สำหรับน้องหมิวคิดว่าเรื่องแรกเลยใช่ไหมคะเนี่ยก็ดีแล้วนะพี่ว่าค่ะก็ขอให้มีความสุขกับอาชีพนักแสดงนะแล้วก็เล่นหลาย ๆ เรื่องให้เราได้ชมกันนะคะค่ะ
โอ้ยอยากเล่นละครบ้างอะ
อะไรเดี๋ยวนี้พักอยู่ในกองถ่าย
เดี๋ยวเล่นละไม่มีบุตรฉันจะเล่นละครละ
โอเค
โอเค
วันนี้ขอบคุณน้องจ๊ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่หมิวด้วยขอบคุณนะคะ
หมิวก็จะมีขอบคุณที่รักกันได้ในภาพยนตร์ตอนนี้โอเคนะฮะ
น้องมิวด้วยขอบคุณมาก
ขอบคุณน้องมิวด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ
หมดเวลาแล้ว
ครับติดชมรายการนะครับได้ที่ Facebook ครับ search หาคำว่าตีท้ายครัวครับหรือว่าชมรายการย้อนหลังนะครับได้ที่ www.mythreespace.com/ ตีท้ายครัวครับ
โอเคนะวันนี้ลาไปก่อนนะครับพบกันได้ใหม่ในวัน
อาทิตย์ บ่ายโมง 45ค่ะทางช่อง 3วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ้านใหม่แถวนี้ป่ะแถวที่เราไปบ้านน้องอเล็กซ์แถวนั้นน่ะที่มันเหมือนเลี้ยวซ้ายไปแถวบางนาอะไรปะ
ดูนี่เขาอยู่ตรงพระประแดงนะครับ โอ้ใจชวนชื่นค่ะมานี่ค่ะมานี่
ให้ก่อนก่อนจะถามอ่ะ
นี่นะคะเป็นตุ๊กตามีความหลังนะคะ
แฟนซื้อให้หรือเปล่า
เรื่องนั้นน่ะต้องเป็นตัวนี้ค่ะ